สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะ มาสาธิตการทำริบบิ้นห่อเหรียญโปรยทานนะคะ ลายว่านสี่ทิศค่ะ ซึ่งจะมีลักษณะแบบนี้นะคะ สำหรับวัสดุอุปกรณ์นะคะ จะมีวัสดุอุปกรณ์ดังนี้ก็คือ ริบบิ้นนะคะจำนวนสี่เส้นนะคะ ตัดที่ความยาว สิบหกเซนติเมตรนะคะ เหรียญหนึ่งบาทแล้วก็กรรไกรนะคะ สำหรับริบบิ้นเราใช้เบอร์สองนะคะ เราก็จะนำริบบิ้นนะคะที่เรา ตัดไว้นะคะจำนวนสี่เส้น วัดตรงนี้ลงมานะคะ ยาวประมาณสิบสองเซนติเมตร แล้วก็พับทั้งสี่เส้นนะคะ พอพับเสร็จ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะนำริบบิ้นนะคะ โดยเอาด้านสั้นนะคะอยู่ข้างบน สำหรับเส้นที่สองนะคะ ด้านสั้นอยู่ข้างบนเหมือนกันนะคะ เอามาใส่ แบบนี้นะคะ สำหรับเส้นที่สามก็เช่นเดียวกันนะคะ ด้านสั้นอยู่ด้านบน เอาเส้นยาวลอดเข้าไปข้างล่าง นี่นะคะ มันจะ มันจะผ่านมาแบบนี้ สำหรับเส้นที่สี่ ด้านสั้น สอดเข้าในช่องที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ด้านยาวอ้อมไปด้านหลังนะคะ ผ่าน เส้น เส้นนี้นะคะ แล้วก็มารวมอยู่ที่ช่องที่หนึ่ง แล้วเราก็จัดนะคะ จัดให้มัน จัดให้มันตรงกัน แล้วก็เอาเหรียญนะคะมาวาง เส้นนี้จะมีเส้น สั้นกับยาวนะคะ อยู่ในเส้นเดียวกัน เราก็จะพับ เส้นสั้นนะคะ พับจากซ้ายมาขวาแล้วก็ พับจาก บนลงล่าง ขวาไปซ้ายนะคะ ตอนนี้นะคะ สอดเข้าไปนะคะ มันก็จะสานกัน ขัดไว้ พอได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เราก็จะพลิกกลับ อพอพลิกมาเรียบร้อยนะคะ มันจะมีด้าน เส้นยาวกับสั้น เอาเส้นสั้นนะคะสอด ให้ครบทั้งสี่ด้าน แล้วก็พลิกกลับนะคะ ตัวนี้นะคะ เราจะพับมาด้านหน้า แต่ไม่ต้องกรีดนะคะ แล้วก็พลิกตัวนี้ แล้วก็สอด ทำเช่นนี้ทั้งหมดจำนวนสี่เส้น พับมาด้านหน้า พลิก มาด้านหน้าเช่นเดียวกันนะคะ พับมา พับมาด้านหน้านะคะ แล้วก็พลิก แล้วก็จับสอด พับมาด้านหน้าพลิกนะคะ แล้วก็สอด ก็เช็คดูขนาดนะคะ เราก็จะปรับนิดนึง อพอได้ขนาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อจากนั้นเราจะทำเกสรนะคะ สำหรับการทำเกสรตัวนี้ก็คือ เราจะพับมานะคะ ด้านหน้า แล้วก็ม้วน แบบนี้นะคะ นะพอม้วนเสร็จแล้วก็จับ สอดเข้าไป พับมาด้านหน้าตรงนี้เปิดช่องไว้นะคะ แล้วก็ ม้วน ม้วนให้เป็นลักษณะแบบนี้ แล้วก็จับสอด พับมาด้านหน้าช่องนี้เปิดไว้นะคะ แล้วก็ม้วน แบบนี้ แล้วก็ สอดนะคะ ทำจน แล้วก็ด้านสุดท้ายนะคะ แล้วก็สอด ทีนี้พอได้ลักษณะแบบนี้เรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาตัด แล้วก็มาตกแต่งด้านข้างนะคะ ตรงนี้ สามารถทำได้ตามใจชอบนะคะ แต่ก็คือให้ใบ ทั้งสี่ด้านมัน เป็นลักษณะเหมือนกันนะคะ อพอเราตัดเสร็จนะคะ จนครบทั้งสี่ด้าน นะคะ เราก็จะได้ออกมาลักษณะ แบบนี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันก็ขอจบการสาธิตลงเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ